พี่น้อง ยังบ่หาเมืออีกครับพุ่นน่ะ จะบ่มีไหนใส่แล้วพุ่น งุบงุบงุบอยู่อีกอยู่ มีอีกบ่เถอะ
บ่ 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 บ่เมือดอก
บ่เมือ เอาใส่ มีบ่ ไปครับ สามตาละ สี่ตา เนี่ยใส่อ่ะ โอ้ เอาใส่
สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีบ้าวดำครับ
เด้อ แม่นหมดเด้อนี่เด้อ เมือจังใด
โอ้ มานี่
เมือจังใด มื้อหน้าเจ้าสิไปพ้อจังซี่บ่เนาะพี่น้อง
เอา เก็บเลยเก็บครับ
มื้อหน้าเจ้าสิมาพ้อเห็ดบ่พุ่นน่ะ ใบไม้พุงงงงางอยู่นี่ แม่นหมดตัวน่ะ
นี่ โอ้ พุ่นน่ะ
ปล่อยไปเด้ มันแม่นเห็ดว่าบ่งามนะเด้ เด้ เห็ดกำลังงามพี่น้อง คันบ่ายมาแน่นี่ ใหญ่ขึ้นอีกโลด เห็ดนะ บ่ได้น้อยคือตอนดึกๆ แต่เช้าเด้ บ่ต้องไปเบิ่งใบไม้ใบไหลเด้อค่ะ เบิ่งแค่เห็ดเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันดอกเป็นหยังก็ดอกน้อย เฮาพยายามเพียรมือที่สุดเนี่ย เพื่อบ่ให้เพิ่นคอหัก
ซองไป
ย่างไป มันไปเร็วบ่ได้ มันอยู่ในใบไม้ เออ อยู่ในต้นอันนั้นมีได้เนี่ย นี่เบิ่งไปหันนี่เด้อ เด้พี่น้อง โอ้ย สิให้สาวเฉิ่มหนีจากเห็ดบ่เนี่ย ให้หูดำอดเอาเด้อ สิพาเลี้ยงน้ำโค้กเย็นๆ
ไป
ถืกไม้ค้อน โอ้ ถืกไม้ดึง น้อง เห็ดเหลืองงามแล้ว
ขนาดเดียวไป
แม่นหมด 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 บอกแล้ว แฮงดกบัดนี้ อย่าเข้าไปไหน จังว่าเพิ่นเคลียร์เต็มไหน นี่เฮาหาติดถนนแล้วเนี่ยพี่น้อง อย่าเหยียบเด้อเนี่ย บำเด้อ ถึงว่าบ่ได้เหยียบก็คอหักเด้อ ไม้นะ ไม้เฮาเหยียบอยู่ส้นนั่น เห็ดมุก เห็ดมุก เห็ดงาม ดอกน้อยๆ แต่ว่ามุกมุก ขากับดอกสมส่วน อีหลี พี่น้อง
ไปอ่ะ ไป
นั่นน่ะ ไปบัง
อะไร
อันเนาะ เด้ พี่น้อง อ้าย งามเด้ อันนี้เพิ่งแต่ใกล้ พี่น้อง บัดมือเพิ่นบานมันก็บ่เสี่ยงคนเพิ่น เห็นบ่
เป็นเงาอยู่
บางเทื่อก็หลงเด้ บ่แม่นอันเห็ดล้วน
ๆ พุ่น เห็นบ่ นี่ไงลูกค้า
โอ้ ไป เป็นผลงานล่ะ สิส่วนย่องเจ้าของกันเด้อพี่น้อง
มา
ผู้ลางคนสิว่าเห็ดหลาย เห็ดอะไรก็หลายประมาณหนึ่ง คันเฮาดูซอกเนาะ แต่ว่าคนนี่นะ ดูคัก ไม่ยอมกินข้าวกินน้ำ
ไป
บ่ต้องซนเลยเนี่ย ใบไม้บัดเฮาไปตัด เฮาค่อยเอาออกนำ มันเก็บยากหน่อย มันเก็บเพี้ยนอันนี้หลายจ้ะ เห็ดหักไปนะ งามบานละ
นี่อีกดอกหนึ่ง
เห็ดหัก
แม่นเบิดนี่
อย่าแม่นเบิด
หาไป
มันหันเห็ดน้อยเห็ดจิ๋ว เห็ดน้อยเห็ดจิ๋ว แต่ว่าต้มแบบนั้น โอ้ นัมเบอร์วันเด้อ นี่เด้อ ต้มนะ ขาวจั๊วะ มันบ่มีน้ำหนัก คันขาว อย่านะ โอ้ อยู่ดอนนี่บานแล้วเนาะบอมเนาะ โชคดี ได้เห็ดบาน เห็ดน้อยๆ จังซี่ล่ะมันบาน เลย บานหมดแล้ว
ดอกนี้งามนี่เนาะ ดอกงามงาม ต้นเนาะ
แก่แล้ว เห็ดแพร่แว่ แปลว่าเห็ดเริ่มบานหน่อยนึง แต่ว่าคือจะมินิกระดอกกระเดือเนาะ
นี่ดิ เงานี่
คือสิมินิกระดอกอีหลีเด้พี่น้อง เห็ดนะ มันก็ขนาดบานแล้วนะ แต่ว่างามงาม ต้องได้เคลียร์พี่น้อง เห็ดบานแล้วนี่นะดอนนี่นะ แต่ว่าเพิ่นเป็นเห็ดน้อย น้อยมันบานกับบานเป็นหนุ่มเป็นสาวค่ะนะ บานเป็นหนุ่มเป็นสาว จังว่าเฮาเห็นเริ่มแรกมันงามแล้วเนาะ
ไป
แค่เพิ่นบ่หมกใหญ่ซื่อๆ เป็นบ่าวแล้วเนี่ย บ่าวเป็นสาวละ
เทิงอีกพุ่น
ลามไปพี่น้อง
เป็นเงาไม้
นี่ ต้องก็บ่ได้ ก็จะได้เก็บทั้งใบไม้ ย้อนบ่อยากจับแหง นี่ไง ฉีกออกหมด แต่ว่าเฮาเพี้ยนกะบ่แม่นหยังดอก ยามไปล้างนะพี่น้อง แต่ว่าเป็นหยัง ขาก็อยู่นำโต โตก็อยู่นำโต
ไป
มันอยู่
เรียกว่ามันมาแล้ว นี่นี่ฮะ
แม่นว่าออกเป็นหมู่เป็นหมู่ก็ได้พึดเดียว
ดอกงามนี่
ก็ติดขึ้นขึ้นแต้ม
โอ้ งาม หมุนเขา
โอ้ ขางามนี่บัง
งามทางนี้
นี่เด้
นี่กับพุ่น นี่อุ้มไม้พุ่น
เบิ่งง่ายอยู่เด้
งามอยู่ดิ
พี่น้องว่าสิว่าอยู่ บ่ได้หมุนปลาอยู่เด้
หาง
เอาไปเริ่มต้นหันมากระบอกนี่พี่น้อง
โอ้ เป็นเงาไม่ต้องดอก
จังว่า เป็นเงาปะเนี่ย มันเป็นดอก นึกว่ามีสองดอก งามบ่เอ้ย พอกันหมดปันไว้ อยากให้อ้างพี่น้องเด้อนี่ ปานเห็ดปลูกพี่น้อง ปานเห็ดปลูก ปานเห็ดปลูก ทอกันหมด โอ้ย น้ำคือกระถากเก็บไปดิ พุ่นน่ะ ลามไปพุ่นน่ะ พี่น้อง โอ้โห สิได้ย้อมเห็ดเอาละล่ะเด้อบัดนี้สาวเฉิ่ม
ยังเหลืออีกครับพี่ งาม
โอ้ย ขาก็เป็นตาแซ่บนะ
เป็นเปลี่ยนไปนี่เนาะ
นี่คือทรงดอกใหญ่ๆอยู่
หั่นละ อยู่บ่งมีดของยายนี่ หั่นละ หั่นละ ใส่มือกันไปอีก เลย พี่ก็ออกพี่น้อง โอ้ ขางามนี่
ถ้าสีนี่นี่ คือจังแบบเอิ้นว่าหยังก่อนนะ มันก็จะเปลี่ยนคือสีนี่แล้วดิเนาะ
หยังเถอะ
เห็ดเผิ้งตับเต่าอีกแล้ว โอ้ย ยังบ่เน่าเด้ บ่มาโลด มาแกงเนาะ
ดอกเดียว
ดอกเดียวก็แกงใส่เห็ดขมนี่เด้ พี่น้อง ดอกใหญ่ๆ
ไป
ออกทีละดอก ออกแล้วเด้อ พุ้นนะพี่น้อง เป็นเงาอยู่ไฮ่นาไปค่ะ เก็บนำไฮ่นา อย่า เป็นเงาพุ้นนะ
ไป
งาม พุ้น งามไปพุ้น พุ้น โอ้ย บาดหน้าอีกแล้ว
ดอกหาไปครับ
โอ้ พุ้นนะ
นี่แหละ นี่หนึ่งดำเป็นอ่ะ หันงานดำเป็น
นี่
ดอกหนึ่งที่สวยครับ พี่น้องเบิ่งเห็ดนะครับ บ่เห็นปานใด นี่เป็นเงาเลย นี่งามหนึ่ง สอง งาม นี่ลองน้ำอีกแล้วครับ ลองหนึ่ง หนึ่ง ออกหลายอยู่ สอง สาม เก็บเอาเลยครับ โอ้ หมานอยู่ครับผม ไปครับพี่น้อง โอ้ ดอกงามนี่ นี่ครับ งาม เห็นไหมครับพี่น้อง กำลังสวยๆเลย ผมมาเลาะนำนาตั้งครับ หม่องหมานเฮา เก็บเอาเลยครับ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ ไปคนละทางกันเลยครับ แยกกันนะ ไป โอ้ ครับ โอ้โห เอา หมานกับหมานนะครับมื้อนี้ เก็บให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เก็บผู้เดียว ถ่ายผู้เดียวครับ เก็บยากครับยามนี้ ไปครับ มันๆ เก็บเองเลยครับ เก็บยากเลยครับ นี่พี่น้องเบิ่ง เปิดเอาน้ำยานี่ แต่ขางาม คอเป็นบางครับ คอหักเบิดครับ ดอกงาม เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งนะพี่น้อง เห็นบ่ดอกนี้ สวยๆ เลย นี่ครับ ถึงครับ ออกไปเต็มเลยครับ เก็บเองเลยครับ นี่ สวยๆ เลยครับ นี่เห็นไหมครับพี่น้อง สวยๆ เลย งาม งามนี่ โอ้ สั้นดีครับ นี่ คุณพี่น้อง ไปเบิดอยู่ครับ ดอกนี้พี่น้อง งามเลย นี่นะ ถ่ายยากนะพี่น้อง ยกออกกันเลย ออกมาเป็นเงาเลย สวยๆ ครับ ไปฝั่งนี้ครับ สวย นี่ ออกคักอีหลี ตามน้ำไปเลย นี่ ดอกงามเลย สองพี่ เห็นไหมพี่น้อง ดอกนี้แฮงสวย โอ้ หมานครับ มันคนนี้ดอกนึง ไปครับ มาขึ้นมา ขึ้นมาเลย
เฮ้ย ความแล้วมาอ่อนซ้อนเห็ดนำฉันด้วยนะ
ฉันด้วย
เบิ่งอันนี้ เบิ่งอันนี้ พุ้นน่ะพี่น้อง เป็นก้อนเลย เต็มโอ่ง โอ้ เต็มถุง
แต่ก็หมาน
เออ ก็หมาน
ถ่ายยาก เก็บยากนะครับ เก็บผู้เดียว
เก็บยากแน่ของนายหัวดำ เบิ่งของนางสาวเฉิ่มนะคะ พุ้นน่ะพี่น้อง ต้องเป็นเห็ดพันธุ์ เกิดอยู่คันคูน่ะเถอะ เป็นแปลนน่ะ ใบไม้ใบสองใบ ตูลูตีลีคือหน่อไม้นางดินเนี่ยค่ะ เอาละเด้อค่ะ ผลงานวันนี้พี่น้องเบิ่ง ไม่มีกะต่าไหนว่าง ถ่ายพี่น้องเบิ่งเลยเนี่ยค่ะ พุ้นน่ะ ดู
นี่
เต็มทุกกะต่าค่ะ แต่ละกะต่ากะสวดพุ้นล่ะพี่น้องนะ เมืออาบน้ำกินข้าวตัดขาเห็ดอยู่บ้านมาเนี่ยค่ะ มื้ออื่นค่อยว่ากันใหม่นะค่ะ จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่าวนะ สวัสดีครับ
เฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ